XLT นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะนี่นะคะ กับโปรโมชั่น 19,000 บาท เดี๋ยวลูกค้า ถ้าเราใส่เป็นแม็กนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ เป็นนะคะ AT3 นั่นเองค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็ก Outlander พร้อมห่วง เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ กับโปรโมชั่น Ford by เนนะคะ วันนี้นะคะได้มีรถสวยๆนะคะ เป็น Ford Ranger นะคะ รุ่น XLT นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะ เนจัดทรงใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ FORD นะคะ เป็นตัวหนังสือ Ford นะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็น สีดำเงานั่นเองค่ะ ซึ่ง ถัดมานะคะด้านบนค่ะ เป็นสกู๊ปนะคะ อันนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ เราทำเป็นสีดำด้านตัดสีดำเงานะคะ เพื่อให้รถดูสวยงามแล้วก็ดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับชุดครอบนะคะ ครอบจะเป็นครอบไฟหน้านะคะ สีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ในรุ่น XLT เนี่ยจะมีเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอก แบบนี้เลย คันนี้ใส่ คิ้วล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดค่ะ พร้อมกับติดสติกเกอร์คำว่า F150 ค่ะ แล้วฟิล์มนะคะ ใส่เป็นฟิล์ม ดำ เป็นฟิล์ม AA เซรามิกฟิล์มนะคะ ขนาด 60% รอบคันนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่ายางนะคะ คันนี้ใส่เป็นยางอะไรนะคะ อันนี้นะคะเราใส่เป็นแม็กนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ เป็นลายดอกไม้ยอดฮิตค่ะ พร้อมกับยางมอนเตอร์นะคะ AT3 นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะ แต่งแบบดุนิดนึงนะคะสำหรับเจ้ายางอันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดู ด้านข้างค่ะ ติดสติกเกอร์ ลายกราฟิกนะคะ เลือกได้มีให้เลือกหลายสีหลายแบบนะคะแล้วลูกค้าก็สามารถ request มาได้ว่าอยากจะได้แบบไหนค่ะ และด้านบนค่ะ ติดตั้งเป็น ราวหลังคาสีดำแบบนี้เลย พร้อมกับคิ้วกันสาดค่ะ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ ในเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ก็จะอยู่ที่ 92,000 บาทนั่นเองค่ะ สำหรับด้านท้ายเนี่ยก็จะทรงเป็นใส่ ครอบไฟท้ายสีดำพร้อมกับสติกเกอร์โลโก้สีแดงเป็น Ranger นั่นเองค่ะ ส่วนด้านท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็ก Outlander พร้อมห่วงโอเมก้านะคะ พร้อมกับหัวบอลไว้สำหรับลากจูงนั่นเองค่ะ ติดเซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุดนะคะ ในรุ่น XLT ก็ยังคงความ ติดเซ็นเซอร์ถอยหลังไว้นะคะ เป็นเสียงกะระยะไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย สติกเกอร์ Ranger ด้านหลังนี้ติดมากับตัวรถนะคะ เพิ่มเติมตรงนี้เป็นปลายดาบค่ะ สีดำนะคะ แล้วมาดูด้านข้างกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ เลือกได้นะคะสติกเกอร์คันนี้ก็ใส่สติกเกอร์คำว่า Raptor แบบนี้นะคะ สี่ประตูด้านในค่ะ ข้างในกว้างนั่งสบายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังค่ะ ซึ่งเป็นเบาะหนังเดินได้สีเทานั่นเองค่ะ มาจากโรงงานค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า มาพร้อม multifunction นะคะ บนพวงมาลัยนะคะ พร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงและ ปุ่ม Cruise Control ล็อกความเร็วนะคะ นั่นเอง แล้วก็ถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นจอค่ะ จอจะเป็นจอ Sync 3ค่ะ สั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทย พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินนั่นเอง
เธอสตาร์ทรถหน่อย
แล้วก็
ไม่เห็นหน้าจอ
ตรงนี้ค่ะจะเป็น กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ในรุ่น XLT นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนั่นเองค่ะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ แบบนี้นะคะ พับได้ พับเก็บได้ เป็นกุญแจรีโมทพร้อมระบบ Immobilizer นะคะ ระบบป้องกันการโจรกรรมในรถนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 บาทนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจัดส่งแบบนี้นะคะ กับโปรโมชั่น 19,000 บาท เดี๋ยวลูกค้า ท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ว่านะคะ ว่ามีเงื่อนไขแล้วก็ ใช้เอกสารอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ยืมตังค์40 บาทเลย